ถ้าหากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหน
มา นี่ มาดูแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ อันนี้ที่สวนนะคะที่ปลูกไว้
การได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้ว
นี่ค่ะ
แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้ว
เริ่มมีสุกแล้วค่ะ อันนี้มันแห้งนะคะ เยอะมากเลยค่ะ
แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟ
แต่ยังไม่สุก พอดีนะคะ Blackberry พวกพวกตระกูลเบอร์รี่เนี่ยปลูกง่ายมากเลยค่ะ
สักแก้ว
เวลามันติดละ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆ เป็นแบบนี้ มันจะมี สีเหลืองเขาเรียกว่า สีเหลืองเขาเรียกว่า ราสเบอร์รี่ค่ะ แต่ลูกก็จะเป็นอีก คล้ายๆกันนี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นสีเหลือง